เช็กดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านนะคะที่ได้รับโชคกับหมอไก่ กับเลขเด็ดลาวงวดวันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ วันอังคาร และวันพฤหัสนะคะได้รับโชคกันไปสำหรับเลขเด่นประจำวันเกิด สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 12579 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ดวงการงานช่วงนี้เจริญก้าวหน้าดีนะสำหรับท่านใดที่รับงานโปรเจกต์นะมีโอกาสได้ปิดจ็อบรับทรัพย์รับเงิน และมีโอกาสได้เซ็นสัญญาโปรเจกต์ใหม่ๆสำหรับคนทำงานประจำยังคงทำงานไปได้เรื่อยๆไม่ต้องวิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับงานหากมีปัญหาสามารถแก้ไขได้หรือมีคนช่วยเหลือส่วนในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะมีค่าใช้จ่ายเยอะหาได้เยอะก็จ่ายเยอะระวังถูกหลอกถูกโกงไม่ควรลงทุนกับธุรกิจที่คุณไม่ถนัดหรือไม่ได้ศึกษาสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันอาทิตย์นะคะให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อและช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะฝันแม่นเลขจากความฝันก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 21895 ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะดวงการงานช่วงนี้ยังคงไปได้เรื่อยๆสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำส่วนคนตกงานหรือว่างงานนะคะควรสมัครเพิ่มเพราะว่าช่วงนี้นะงานที่สมัครไว้อาจจะยังไม่เรียกสัมภาษณ์นะหรืออาจจะยังไม่มีงานทำในช่วงนี้ส่วนในด้านของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะนะคะต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะมีเงินเข้ามาหลายๆทางก็จริงแต่ก็ใช้จ่ายออกไปเยอะนะคะช่วงนี้มีใช้แต่ไม่มีเก็บในด้านของการเสริมดวงของคนวันจันทร์นะคะให้ทำบุญกับแม่ขอพรแม่โอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ดเลขสลิปเงินโอนให้แม่เป็นสื่ออายุแม่เป็นสื่อหรือถ้าท่านใดมีกุมารนะคะเลขจากกุมารหรือถ้ามีตาไข่เลขธูปตาไข่ก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ 03621 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะดวงการงานช่วงนี้สำหรับท่านใดที่ว่างงานหรือตกงานมีเกณฑ์ได้งานดีๆทำนะคะสำหรับคนทำงานประจำมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญสำคัญงานชิ้นใหม่งานชิ้นใหญ่ๆนะคะได้มีโอกาสได้แสดงฝีไม้ฝีมือนะหลายๆท่านอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ไม่เคยทำมาก่อนแต่คุณสามารถจัดการหรือบริหารได้ส่วนในด้านของการเงินมีเข้ามาหลายๆทางนะคะมีโอกาสที่จะรับข่าวดีเรื่องเงินสำหรับเงินที่รอคอยส่วนในด้านของการเสริมดวงของคนวันอังคารนะคะให้ทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชราหรือทำบุญเกี่ยวกับความรู้อุปกรณ์การเรียนทุนการศึกษาตามโรงเรียนต่างๆเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ2ตัวท้าย3ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 19478 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ ดวงการงานช่วงนี้สำหรับคนทำงานประจำนะคะ ยังคงทำไปได้เรื่อยๆนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงของการสะสางงานเก่าเพื่อที่จะปิดจ็อบงานเก่า เตรียมตัวรับงานใหม่สำหรับคนว่างงานหรือตกงานมีเกณฑ์ได้งานไกลบ้าน ในด้านของการเงินนะคะ ยังมีใช้ หรือถ้ารอข่าวเรื่องเงินมีโอกาสได้รับข่าวดี แต่คนวันพุธกลางวันนะคะ ช่วงนี้หมอไก่ขอแนะนำไม่ควรลงทุนกับธุรกิจที่คุณไม่ได้ศึกษามาก่อนหรือไม่เคยทำนะคะ ระวังจะถูกหลอกถูกโกง ในด้านของการเสริมดวงของคนพุธกลางวันนะคะ ให้ทำบุญลงศพผ้าห่อศพ หรือทำบุญกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลสงฆ์ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ หรือถ้าช่วงนี้คนพุธกลางวันไปโรงพยาบาล เลขบัตรคิวรอหมอรอรับยาก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน 20158ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะสำหรับคนทำงานประจำช่วงนี้มีเกณฑ์โยกย้าย ย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน แต่เป็นการย้ายภายในบริษัท ภายในองค์กร มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ หรือมีเกณฑ์เดินทางที่จะไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดในช่วงนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการเงินยังหมุนไปได้ มีเงินเข้ามาหลายๆทาง หากรอข่าวเรื่องเงินมีโอกาสที่จะรับข่าวดีแต่ท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะมีลูกค้าเข้ามาติดต่อ หรือมีเกณฑ์ที่จะรับเงินค่านายหน้าในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันพุธกลางคืนนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำร่วมสร้างห้องน้ำร่วมถวายค่าน้ำค่าไฟวัดเป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำเป็นสื่อ หรือเลขที่บ้านเลขที่ที่ทำงานก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 10459ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ดวงการงานช่วงนี้นะคะอาจจะหนักหน่อยสำหรับคนวันพฤหัสมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องทำงานแทนผู้อื่น หรือคุณมีความรู้สึกว่าทำงานแล้วนะคะได้รับผลประโยชน์น้อยนะคะหรือถูกเอาเปรียบในเรื่องของการทำงาน ช่วงนี้ต้องอดทนนะคะ พยายามอย่าไปมีเรื่องมีราวกับใครในช่วงนี้ต้องสงบปากสงบคำนะคะทำงานที่คุณได้รับมอบหมายนะให้ดีที่สุดส่วนในเรื่องของการเงินนะคะยังหมุนไปได้ มีเกณฑ์ได้ข่าวดีเรื่องเงิน หรือถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน คนใกล้ตัวคนรักนะหรือเจ้านายสามารถให้ความช่วยเหลือคุณได้ ในด้านของการเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือทำดีกับคนใกล้ตัวทำดีกับคนรักเป็นการเสริมดวงนะ4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรพนักงาน หรืออายุคนรักเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพฤหัส68192 ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะช่วงนี้ดวงการงานนะคะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนงานหรือหลายท่านกำลังมองหางานใหม่งานประจำหรืองานที่คุณทำอยู่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จมีความอึดอัดในการทำงานหรือมีเรื่องมีราวกับเพื่อนร่วมงานช่วงนี้ต้องระมัดระวังอย่าใช้อารมณ์หรือใช้คำพูดที่เชือดเฉือนระวังจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมีดวงที่ต้องจ่ายเงินเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพตัวคุณเองอาจจะเจ็บป่วยคนในบ้านคนใกล้ตัวนะคะ เจ็บป่วยไม่สบายหรือต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันศุกร์นะคะให้ทำบุญลงศพผ้าห่อศพหรือทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อหรือถ้าช่วงนี้มีใครไม่สบายเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตช่วงนี้อายุของเขาเป็นสื่อ หรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน MThai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์ 13628 ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะช่วงนี้ดวงการงานต้องระมัดระวังเป็นพิเศษระวังเกิดการกระทบกระทั่งหรือความเข้าใจผิดนะคะหรือการทะเลาะกันแบบรุนแรงนะคะกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานหรือแม้กระทั่งกับลูกค้าอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจค่อยๆทำค่อยๆแก้ไขหากมีปัญหานะคะช่วงนี้มีดวงที่จะต้องออกจากงานต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ สำหรับในด้านของการเงินนะคะมีเกณฑ์ต้องจ่ายเงินต้องเสียเงินนะในการซ่อมรถซ่อมบ้านซ่อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมาหากินหรือแม้กระทั่งซ่อมโทรศัพท์ในด้านของการเสริมดวงของคนวันเสาร์นะคะให้ทำบุญลงศพผ้าห่อศพนะคะหรือทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตในช่วงนี้เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันเสาร์21638ในด้านการเสี่ยงโชคหมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดเลขเด่นประจำวันหรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน MThai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้นะคะเลขเด่นนี้เป็นเลขเด่นลาวเท่านั้นการเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มีหมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่านงวดนี้ขอให้ปังขอให้เฮงขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ